สวัสดีจ้า ท่านผู้ติดตาม ช่อง YouTube ครูเลี้ยงเป็ดวันนี้นะคะ วันนี้ เราจะพามาชมฟาร์มเครือข่ายสัตว์พันธุ์ดีกรมปศุสัตว์ ประเภทใช้ประโยชน์พันธุกรรมและเทคโนโลยี ชนิดสัตว์ปีกนะคะ เป็ดเทศนะคะ อยู่หมู่ที่2ตำบลนาดีอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีของเรานะคะ บ้านไร่นั่นเองนะคะ ข้างหน้ามุมกล้องนู้นก็จะเป็น เป็ดเทศของเรานี่เองนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้ EP นี้เราจะพาไปดู การฟักลูก นำไข่เข้าตู้ฟักอะค่ะ ไปดูตู้ฟักของเขาว่าเขาฟักออกมาได้อาทิตย์ละเท่าไหร่ แล้วจำหน่ายไปที่ไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เราเข้ามาดูในฟาร์มนะคะ อันนี้เป็นโรงผสมอาหารนะคะ ดูวัตถุดิบ น่าจะผสมอาหารเองนะคะ ไม่มีใครให้สัมภาษณ์ค่ะ เพราะว่ามาลุยคนเดียวนะคะ วันนี้โควิดค่ะ ต้องมาลุยคนเดียว อันนี้หน้าตาคุณครูเลี้ยงเป็ดนะคะ ไข่ที่เขาเก็บมาแล้วแต่ละวันตอนเช้า มีพนักงานเก็บไข่นะคะ เก็บไข่แต่ละวันตอนเช้าเขาก็จะมาเช็ดไข่ แล้วก็นำเข้าตู้ฟัก มาแอบดูตู้ฟักเขา อุณหภูมิตู้ฟักต้อง 38.2 องศา นะคะ เอาอันนี้ล็อกไว้เหรอจ๊ะ อ๋อ เขาล็อกไว้ อยากเข้าไปดูตู้ แต่ต้องแทน ว้าว อันนี้ตู้ฟักนะคะ อันนี้ฟักได้ ตัวนี้กี่สัปดาห์แล้วนะ ตัวนี้ฟักได้3 สัปดาห์นะคะ ไข่เป็ดจะอยู่ในตู้ฟัก อุณหภูมิ38ประมาณ38เนี่ยนะคะ หรือ100องศาฟาเรนไฮต์นะคะ อยู่ในตู้ฟัก32 วันนะคะ แล้วก็ไปเข้า ตู้เกิดอีกทีหนึ่งนะคะ อีก3 วันนะคะ ก็จะรวมเป็นเบ็ดเสร็จเป็น35 วันนะคะ ก็จะมีตุ้มแห้งตุ้มเปียก อยู่ข้างในอีกนะคะ เข้าไปดู กันแดง ดูชัดๆเลยนะคะ อันนี้ไข่เป็ดบาร์บารี่นะคะ ไข่เป็ดเทศของเรานั่นเอง ถ้าเรารอให้แม่ฟักก็ตั้ง35 วันถึงจะเป็นลูกมาให้เกษตรกรได้เลี้ยงนะคะ แต่อันนี้เราเข้าตู้ฟักก็35 วันเหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่เราสามารถบังคับให้ออกได้ทุกอาทิตย์ได้นะคะ ไข่ออกแล้วก็เก็บไข่ออกแล้วก็เก็บไข่ทุกวัน แต่เราเข้าเป็นอาทิตย์ ก็เราจะได้ลูกเป็ดเป็นอาทิตย์นะคะ ใครสนใจก็จองมาได้นะคะ หมอสิงห์นะคะ 080-095-2228 ตามเพจ YouTube นี้เลยนะคะ ก็จะมีตุ้มแห้งตุ้มเปียกที่แขวนอยู่ จะวัด อุณหภูมิตลอดนะคะ ไฟดับเราต้องแง้มตู้ไว้นะคะ เพราะว่าให้อากาศถ่ายเท เพราะว่าไข่ เขาก็มี ชีวิตนะคะ มี 38 องศานะคะ 38.2 นะคะ อันนี้ อาทิตย์ที่ 4 นะคะ พนักงานเก็บไข่มาแล้วโน่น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  ขี่เบนซ์มาแล้วครับ ดร.หลุย <laughs> เดี๋ยวเปิดให้ดูทั้งหมดเลยก็ได้ ให้ดูทั้งหมดเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่คือตู้ฟักนะคะตู้ฟักลูกเป็ดหรือจะฟักลูกไก่ก็ได้แต่การฟักลูกไก่ก็จะมีถาดอีกแบบหนึ่งนะคะแต่อันนี้เป็นเป็ดเทศบาร์บารี่นะ ใครสนใจอยากทำอาชีพเสริมหรืออยากมีอาชีพเพิ่มเติมติดต่อหมอสิงห์ได้นะคะให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ